มหาเวทผนึกมารตัวเต็ม 252 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าศึกชี้ชะตาแดนอสุราชินจูกุ part 24 ภาพของมังงะในตอนนี้นั้นได้ตัดมาที่ด้านนอกของอาณาเขต เสียงของคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดออกมาอาโคสึยูตะขยับพิกัดของอาณาเขตไว้ให้พอดีกับพวกเราเป๊ะ ทีนี้ก็เหลือแค่กระจายกำลังในการประจำตำแหน่งให้ไร้ซึ่งจุดบอด และพอถึงเวลาที่อาโคสึยูตะทำลายอาณาเขตบางส่วนปุ๊บวินาทีนั้นเซอินก็จะเข้าโจมตีปั๊บ ดังนั้นแล้วคอยสังเกตสัญญาณในการโจมตีให้ดี สิ้นคำพูดนั้นอิโนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา คุณซากาเบะซัง ผมว่าเพิ่มคนเข้าไปในอาณาเขตไม่ดีกว่าเหรอ อีกอย่างเลยคือในตอนแรกที่ได้มีการวางแผนไว้จะให้โจโซเข้าไปด้วยนี่นะ สิ้นคำพูดนั้นคุณซากาเบะก็ได้ตอบกลับ แล้วตัวนายคิดว่าในตอนนี้จะเข้าไปทันงั้นเหรอ อีกอย่างเลยคือถ้าเกิดมีการส่งใครเข้าไปในอาณาเขตของโคสึยูตะในตอนนี้แล้วก็ มีหวายเจ้าสุคุนะได้มีการหันมาสนใจข้างนอกอาณาเขตแน่ ดังนั้นแล้วแผนในการลอบสังหารของเซนอินน่ะได้มีการพังเละเทะ ที่สำคัญสุดเลยคือจะให้ไปป้วนเปี้ยนเกะกะระดับพิเศษนะก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้ว สิ้นคำพูดนั้นอิโนะก็ได้ตอบกลับมาเลย ผมว่าจะเกิดเป็นระดับอย่างคุณคุซากาเบะแล้วก็ไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าตัวคุซากาเบะที่ได้ฟังเนี่ยตัวเขาก็เมินเฉยคำพูดของอิโนะและจากนั้นคุซากาเบะก็ได้พูดออกมา นี่เซนอิน ฉันฝากด้วยนะ และจากนั้นภาพตัดมาหาตัวของมากิเซนอินที่เธอในตอนนี้นั้นกำลังตั้งท่าในการกะเข้าโจมตี เหมือนตัวเธอนะตอนนี้กำลังรอสัญญาณเข้าโจมตีจากโคสึยูตะ และจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาคุซากาเบะอีกครั้ง สัญญาณในการโจมตีจากโคสึยูตะ จะมีการแสดงให้เราเห็นในจังหวะที่สุคุนะนั้นกำลังเผลอมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วตัวเราจึงได้มีการคาดการณ์ไว้อยู่แล้ว ว่าเหตุการณ์ที่ต้องพบเจอในตอนนี้คงมีแต่คำว่า ยอดเยี่ยม และยอดแย่ จากนั้นภาพที่คุซากาเบะในตอนนี้กำลังจะเห็นนั่นคือภาพที่มากิสามารถโจมตีลอบสังหารสุคุนะได้ กลับกันตัวของยูตะนั้นกลับถูกสุคุนะเข้าโจมตีอย่างสาหัส นี่คือผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้นลิกาที่ได้เห็นยูตะถูกโจมตีขนาดนั้น ตัวของลิกาก็ได้ร้องไห้พร้อมกับที่ตัวเธอในตอนนี้นั้นกำลังแบกร่างของโคสึยูตะออกจากการต่อสู้ คุซากาเบะที่ได้เห็นเหตุการณ์เป็นแบบนั้น ตัวคุซากาเบะเนี่ยก็ได้พูดออกมา อุ๊ยอุ๊ยสิ้นคำพูดนั้นตัวอุยเนี่ยก็ได้โผล่วาร์ปมา พร้อมกับที่ตัวของอุยอุยนั้นได้พาตัวของยูตะวาร์ปกลับไปรักษา จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของมากิเซนอิน มากิที่สามารถแทงหลังของสุคุนะได้จนทะลุ มากิเนี่ยก็พยายามในการสะบัดดาบในการตัดตัวสุคุนะให้ขาดท่อน แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วสุคุนะเนี่ยก็ได้พุ่งตัวหลบหนี วินาทีนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจ การทำลายอาณาเขตตะกี้ขอให้เจ้าเด็กโดนผีสิง ไอ้เจ้าเด็กนั่นตั้งใจในการทำลายอาณาเขต ซึ่งถ้าเกิดจะให้มีการเดาเลยคือ การทำลายอาณาเขต คือการกะตั้งใจในการส่งสัญญาณในการโจมตี เพื่อให้คนข้างนอกอาณาเขตได้มีการเห็นสัญญาณนั้น สิ่งที่เจ้าเด็กนั่นต้องการทำเลยคือ ตั้งใจให้ตัวเราในตอนนั้นสังเกตที่รอยแยกของเขตแดนอาณาเขตที่ได้แตกออก และวินาทีที่ตัวเราได้มีการคิดว่าเราชนะการต่อสู้แล้ว ในจังหวะนั้นจะเป็นการเปิดจังหวะให้กับยายผู้หญิงที่ไร้ซึ่งพลังงานคำสาปเข้าโจมตีเรา โดยความที่ว่ายายนั่นมีพลังงานคำสาปเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถเข้าออกเขตแดนของอาณาเขตได้อย่างอิสระงั้นสินะ ส่วนดาบที่ได้มีการใช้ในการโจมตีเรา คงได้มีการแอบไว้ในอาณาเขตแต่แรกแล้ว และแผลที่ได้เกิดจากการโจมตีตะกี้ รักษาช้ากว่าจุดอื่นปลอโดยปกติเนี่ยการใช้งานคุณไสยย้อนกลับในการรักษาบาดแผลที่ได้เกิดจากดาบฟันวิญญาณของมากินั้นไม่สามารถทำได้และยิ่งถ้าเกิดผู้ที่ได้มีการถือดาบนั้นสามารถวิเคราะห์ถึงดวงจิตวิญญาณของเป้าหมายได้นะไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้นแล้วการรักษาบาดแผลที่ได้เกิดจากการโจมตีด้วยดาบฟันวิญญาณนั้นทางนี้ทางนั้นแล้วตัวของเป้าหมายในการรักษาเนี่ยต้องตระหนักรู้ถึงโครงสร้างของดวงจิตซึ่งนั่นคือปัจจัยที่ขาดไม่ได้ในการฟื้นฟูรูปทรงของดวงจิตที่ได้ถูกดาบโจมตีซึ่งแน่นอนแล้วว่าสุคุนะนั้นก็สามารถตระหนักรู้ได้ถึงดวงจิตเขาอย่างดีเช่นเดียวกันกับตัวของอิตาโดริยูจิที่ได้ทราบถึงเค้าโครงดวงจิตของตัวเขาถึงแม้ว่าหนึ่งกายเนื้อจะมี2ดวงจิตในการเบียดกันอยู่ก็ตามแต่ว่าในกรณีนี้นั้นถึงแม้ว่าสุคุนะจะรับทราบถึงโครงสร้างดวงจิตแต่การใช้งานคุณไสยย้อนกลับในการรักษาเนี่ยมันก็ยากในการทำให้บาดแผลนั้นรักษาจนสมบูรณ์เหตุผลนั้นเกิดจากผลกระทบที่ได้ต่อสู้กับอาจารย์โกโจซาโตรุที่ในตอนนี้นั้นผลกระทบยังคงหลงเหลืออยู่จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปหายูจิที่ยูจิในตอนนี้นั้นยังคงไม่ยอมแพ้ฟูชิงุโร ยังหรอกนะตัวฉันน่ะไม่ยอมหรอกแต่แล้ววินาทีนั้นอยู่ๆยูจิเนี่ยก็ได้ล้มลงเพราะว่าที่เขาในตอนนี้นั้นมีเลือดออกปาก <coughs> อะไรเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราไม่สิจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าทำไมถึงได้เกิดขึ้นการใช้งานคุณไสยย้อนกลับถือเป็นวิชาขั้นสูงที่ตัวเราเพิ่งใช้เป็นได้ไม่นานแต่ว่าตัวเรากลับใช้มันในการรักษาอาการบาดเจ็บที่โดยปกติแล้วคนปกติเนี่ยควรตายไปแล้วตั้ง4ครั้งจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกที่จะมีจุดไหนสักจุดที่ยังไม่สามารถสมานตัวได้อย่างสมบูรณ์สำคัญสุดเลยคือจุดที่เรายังไม่รักษาน่ะคือจุดไหนแต่แล้ววินาทีนั้นโจโซนะฮะก็มาและก็ได้จับหลังของยูจิตัวนายน่ะใจเย็นก่อนค่อยๆนึกให้ออกและลองจินตนาการถึงภาพเค้าโครงสร้างของร่างกายที่ได้ประกอบขึ้นจากหลอดเลือดภาพยามเลือดไหลเวียนทุกซอกทุกมุมของร่างกายเหมือนรากไม้ที่ได้แผ่ขยายและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของสุคุนะกับมากิอีกครั้งตัวของมากิเนี่ยก็ได้พุ่งตัวมาโดยการใช้เสาไฟฟ้าในการเป็นที่ดีดตัวสุคุนะก็ได้ใช้พลังไคในการตัดเสาไฟฟ้าแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วมากิก็สามารถหลบการโจมตีได้มากิที่สามารถเข้ามาชิดสุคุนะได้มากิก็ได้สะบัดดาบในการกะเฉือนตัวสุคุนะสุคุนะได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็กระโดดหลบในการโจมตีของมากิแต่แล้ววินาทีนั้นมากิก็ได้เปลี่ยนท่าการโจมตีจากการสะบัดดาบกลายเป็นการแทงตรงทำให้สุคุนะที่กำลังกระโดดอยู่เนี่ยต้องเลือกในการใช้มือเขาในการจับดาบฟันวิญญาณของมากิเมื่อสุคุนะสามารถจับดาบฟันวิญญาณของมากิได้ตัวของมากินั้นกลับยิ้มให้ สิ้นรอยยิ้มนั้นตัวของมากิเนี่ยก็ได้เหวี่ยงร่างของสุคุนะที่ได้จับดาบเธอจนกระเด็นเมื่อสุคุนะนั้นกระเด็นลงสะพานสุคุนะนั้นก็สามารถตั้งหลักการต่อสู้ได้อีกครั้งหลังจากนั้นสุคุนะก็ไม่รอช้าใช้พลังฮาชิสไปเดอร์ในการหั่นสะพานให้กลายเป็นอิฐก้อนเล็กในการบังวิสัยทัศน์ในการโจมตีของมากิซึ่งในจังหวะเดียวกันขณะที่เสียงอิฐนั้นกำลังถล่มสุคุนะนั้นก็ได้ไล่อาคมเกตมังกรโต้ตอบกาลบาดเคียงคู่สิ้นคำไล่นั้นของซูคุนะตัวของมากิกลับสามารถสังเกตเห็นได้มากิเนี่ยก็ไม่รอช้าในการก้มหลบการโจมตีพลังไคในการขยายเป้าหมายทำให้นะตอนนี้ซูคุนะเนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์ในการต่อสู้อีกครั้งนางผู้หญิงนี่มอคมของเราออกได้ดีกว่าหน้าคมคนอื่นงั้นสินะทำเอาชวนนึกถึงการต่อสู้กับมโหรากาที่ชิบุยะจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปหามากิที่มากิเองเนี่ยก็ได้วิเคราะห์การต่อสู้เช่นเดียวกันใช้พลังงานคำสาปในการบีบหัวใจให้ทำงานพร้อมกับการฟื้นฟูไปในตัวใช่งั้นเราจะบอกว่าเรื่องที่ฟูชิงโรเมงมีได้มีการบอกเรื่องสถานพินิจเนี่ยคือเรื่องจริงและหลังจากนั้นมากิเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่หัวใจของแกน่ะกาต่อสู้ไปแล้วทำอย่างนั้นไปน่ะจะไหวแน่งั้นเหรอสุคุนะที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้ตอบกลับณตอนนี้ยังสบาย จากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ของอุราเมะกับฮาคาริ888 เหมือนนะตอนนี้ stadium ในการต่อสู้จะประกอบไปด้วยน้ำแข็ง เสียงฮาคารินั้นก็ได้พูดออกมา จะว่าเพราะส่วนหนึ่งเจ้าตัวไม่คิดจะปิดซ่อนก็คงได้ แต่ต้องบอกตามตรงว่ากลิ่นอายของสุคุนะน่ะอ่านง่ายเป็นบ้า สิ้นคำพูดนั้นอุราเมะเนี่ยก็ได้ตอบกลับ นี่แกกำลังจะสื่อว่าอะไร จากนั้นฮาคาริก็ได้พูดต่อ ตอนแรกที่ได้มีการเห็นร่างนั้นของสุคุนะ ตัวฉันก็ได้คิดในใจว่าชิบหายละ แต่พอถึงเวลาในการต่อสู้จริงกลับเอาอยู่เฉย เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ชัดเลยว่าในตอนนี้พลังคำสาปของสุคุนะนะกำลังอ่อนแอลง ดังนั้นแล้วคนชนะเลยคือพวกฉัน สิ้นคำพูดนั้นอุราเมะเนี่ยก็ได้หัวเราะกลับไป แกนี่มันน่าเอ็นดูทั้งอาคมและสมองจริงๆ ฮาคาริที่โดนชมแบบนั้นน่ะถึงกับเขิน ขอบคุณ แต่โคสึยูตะน่าเอ็นดูกว่านะ จากนั้นอุราเมะก็ได้พูดต่อ ท่านสุคุนะเอาแน่เอานอนได้สิที่ไหน กรณีที่เขาไม่ได้สนใจฝั่งตรงข้าม คลื่นของพลังงานคำสาปนะคงประมาณนี้ พูดอีกนัยหนึ่งเลยคือพวกแกนะควรลายด้วยซ้ำที่ไม่สามารถงัดอะไรออกมาแสดงให้เหมือนกับโกโจซาโตรุทำได้ และถึงแม้เจอจากผลกระทบในการต่อสู้ช่วงแรก แต่พวกแกนะจงรู้เอาไว้ว่าในตอนนี้นั้นท่านสุคุนะยังไม่ได้เอาจริง และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมาร 252 ก็ได้จบลงไป ความเร่าร้อนของศึกชี้ชะตาได้พุ่งกระฉูดจนไม่รู้ว่ามันจะจบที่ตรงไหน ฉบับหน้าสีในมังงะชิ้นหน้า ฉลองครบรอบการตีพิมพ์ต่อเนื่อง 6 ปี นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นกันในตอนนี้นั้นสุคุนะยังไม่ได้เอาจริงสุคุนะยังไม่ได้ใส่สุด เมื่อไหร่มึงจะใส่หมดกูถามจริงๆ มึงจะเก็บไว้หาพ่อมึงเหรอ คนอ่านเขาเห็นมึงเก็บมาพักนึงแล้วเนี่ยสัตว์เก็บมานานจนรำคาญแล้ว แกไม่มีสิทธิ์ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ